Pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do?
มีทุนอยู่ที่ 2,000 ไปครับผม 1,800 ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทำเพื่อความบันเทิงนะ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพอนะผมได้10 free spin นะครับจะเป็นยังไงไปกันเลย อุ้ยรอบแรกได้เลยครับคูณ12มา อยากเห็นเกมซื้อ free spin นี่ครับผม Pragmatic Play ก็มีนะหูยคูณเพียบ คูณเพียบครับ ซื้อ 1,200นะไอ้ 1,800 เว้ย 1,800 ได้เท่าไหร่ 1,100 เกือบเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหมาว่ะท่านผู้ชม 1,115 เลยนะ อ่ะข้ามไปเลยกันนะผมเห็นยอดแล้วล่ะป้าบ มาว่ะเปิดเดียวมาเลยว่ะ เปิดที่2เป็นไง นะตัวคูณยังมาอยู่นะครับผมตัวคูณยังมานะ คูณ11นะครับผม700มาว่ะท่านผู้ชม กำไรอย่างรวดเร็วนะซื้อ free spin นะ ซื้อ 1,800 นะครับผมได้เท่าไหร่เนี่ย คืนทุนนะ 1,800 มาแล้วครับผมกำไร72 บาท อ้าวไม่มาอีกเงียบเลยทีนี้มาอยู่ครับผมมาคูณ10ก็ได้ไม่เป็นไร140กำไรมาแล้วผม อ่ะไปครับเราจะจัดให้สุดเลยนะซื้อให้สุดเลยเดี๋ยวเราผมซื้อต่อเลยนะ นานๆจะซื้อ free spin สักทีนะเกมแปลกๆนี้เราซื้อสักครั้งจะเป็นไรไปนะครับดูคูณเพียบเลยตอนนี้12 20 7คูณ20 1,400มาว่ะท่านผู้ชมตอนแรกกะจะกดธรรมดานะผมกะจะกดธรรมดาไปครับ 1,422 ครับผม 3,438 แล้วอะ กำไรมา เท่าไหร่แล้ววะเยอะนะนี่คูณ10นะครับ องุ่นไม่ได้เหรอ เหลืออีกเปิดสุดท้ายผม มาอยู่ครับ คูณ9 162ได้ไปทั้งหมด 3,600 นะครับโอ้โหซื้อ 1,800 เองนะผู้ชม นี่ผมจะซื้อ 2,000 เลยสักรอบไปกันนะ ไป เราจัดให้สุดนะจัดให้สุดเลยคลิปเดียวนะครับ ไหนอยากเห็นซื้อ free spin กันใช่ไหมผมจัดให้แล้วนี่นะครับ ไม่เหมือนใครนะผมไม่ค่อยเห็นใครซื้อเกมนี้นะอ่ะไปให้ผม10 รอบไปครับ อ้าวเงียบเลยเปิดแรก เปิด2ได้อยู่ โอ้ยเงียบเลยครับผมอุ้ยคูณ100โอ้โหไม่ได้คูณ100โอเค ไม่ได้วะ แต่อันนี้ไม่เป็นไรได้อยู่ นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่คูณ24 914ครับผมเอ้ย912ครับผมป่ะ แต่เมื่อกี้คูณ100ผมเสียดายไม่ได้นะครับโอ้โห รอบนี้ซื้อมา 2,000 นะขอคืนทุนไม่ก็กำไรไปเลยแล้วกันนะ อ่ะ คูณ16 368ได้อยู่ไปครับผมได้มา 1,300 แล้วผม เหลือกี่ 4-5 รอบแล้วประมาณนี้นะ โหเมื่อกี้คูณ100ผมเสียดายมากเลยโผล่มาทั้งทีนะไม่มีตัวเข้าเลยนะอะไรก็ได้เมื่อกี้ คูณ12 ได้อะไรไม่ได้อะไรสุดท้ายผม โอ้ยขาดทุนหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยผมว่าไม่ขาดทุนแล้วคูณ20เลยรอบนี้ คูณ28อุ้ย คูณ40 40 2,500โอเค ดึกแล้วเสียงดังไม่ได้ท่านผู้ชมนะ 2,500แล้วผมมาว่ะซื้อแล้วคุ้มมีที่ไหนเกมนี้มาว่ะ 4,000 นะผม โอเค เอาไงดีต่อให้สุด อย่างที่พูดไว้อีกสักที 3,000 ไปครับ นะกำไรอยู่ก็ลองเล่นดูนะผมลองดูนานๆจะซื้อทีเนี่ย10 free spin นะไปผม เปิดแรกก็มาอยู่นะองุ่นได้อยู่คูณ6เองเหรอวะ มีคูณไหมไม่มีว่ะคูณ6 207รอบนี้บางแน่เลยท่านผู้ชมนะ 3,000 ผม โอ้ยบางครับผมเปิดฟรีไป2มีคูณ8อยู่ ได้อยู่ครับผม มีไหมเอ้ยกล้วยมาครับตัวคูณเพิ่มหน่อยคูณ50คูณ50ท่านผู้ชม66 7,700ยัดเค ไม่ได้คูณ100ไม่เป็นไรว่ารอบนี้ได้คูณ50นะ โหมาว่ะท่านผู้ชมมาว่ะ อะไรจะขนาดนี้วะกะว่าจะแบบนะนึกว่าจะเสียด้วยซ้ำไหมครับผมไปครับผม 7,700 มาว่ะได้ 8,000 แล้วซื้อมา 3,000 อุ้ยโหคูณเพียบเลยมีตัวเข้านี่คูณ12ได้อยู่ครับ120คูณ20ครับผม 2,400 โอ้โหแม่งมาหนักๆทุกเปิด หนักๆทุกเปิดนะ 2,400 ครับผมอีกรอบนึงหมื่นกว่าแล้วครับผม ไม่คิดว่าเกมมันจะเด็ดขนาดนี้นะ สุดท้ายผม องุ่นมาอยู่คูณ5กล้วย ลูกท้อ มีอีกไหมคูณ3คูณ8นะครับผม7คูณ8 70คูณ8 500โอ้คล้ายๆใจเป็นจาไหมท่านผู้ชมเด็กทุยท่านผู้ชมเฉยอ่ะได้มาทั้งหมดหมื่น กำไรรอบนี้เป็น 7,000 นะกะว่าจะแบบว่า ซื้อทีเดียวนะครับผมแล้วก็กดธรรมดานะแม่งมาแบบหนักให้ผมทุกเปิดเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้ยพูดไม่ออกเลยนะ มันดึกแล้วด้วยไม่ใช่หรอกท่านผู้ชมนะ อ่ะได้ไปทั้งหมดทุนเรามา 2,000 แล้วได้ไป 11,000 นะสำหรับเกมนี้เค มาได้ไงวะ ยังอึนอยู่เลยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมใครที่ติดตามผมมาตั้งต้นก็ขอบพระคุณมากนะครับแล้วผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับเกมนี้ก็ผมว่าเด็ดอยู่นะซื้อ free spin นะเราหาเกมซื้อ free spin แปลกๆบ้างนะเกมนี้ไม่ค่อยมีคนรีวิวเท่าไหร่นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน
Rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do?